ไปด้วยกันสู่ฝันที่เธอวาดไว้ อทนอระยองแห่งนี้ เราพร้อมเติมเต็มทุกความหมาย โอกาสเป็นของเธอ แต่งด้วยทักษะความรู้สมรรถนะวิชาชีพ ก้าวทันอนาคตโลกที่กว้างไกล วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองได้ทำได้ต่อประสบการณ์และกองเทคโนโลยีนวัตกรรมได้
สิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้น ของเส้นทางใหม่ เส้นทางที่จะต้องใช้ความรู้
นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ถือว่าเป็นบทตัวละครดังในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของระยองเลยนะครับดินแดน
ใช่แล้วค่ะ
วีรชัยสมบัติกำไร ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยอง ประธานในพิธี ที่เคารพ ในนามของคณะกรรมการจัดงานขอบคุณผู้ปกครองสถานประกอบการ และแสดงความยินดี
นี่นะครับเป็นความพร้อมเพรียงกัน
ค่ะอย่าเพิ่งลงจากเวทีนะคะ ทุกท่านเลยนะคะอย่าเพิ่งลงจากเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากชุมชนนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
ของกดไลค์ครับ
นายวงศธร เอฟวา ณัฐวัฒน์ จำปาทุม นายพีรชัย จิตเอียด นางสาวดารารัตน์ พัฒศรี นายนิธิวิทย์ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา นางสาวนงลักษณ์ สุนันท์ นางสาวชลิตา อังสุโชติเมธ นายสิทธิกร แก้วชัง นายธันวา จงเกตกร นายภัทรพล เอี่ยมสุขใส นางสาวจุฑามาศ ดวงเบ้า นายสุวิจักร พฤกษ์จิตรัตติการ นายณัฐนัย วงศ์ไพศาล ดี มีจิตอาสา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส นายสกาย พัฒน์ นางสาวจิรวดี ศรีด่าน นายสุรศักดิ์ จองพันงา นางสาวอภิตยา ออมสิน ผิวอ่อน
สาขาวิชาเทคนิคการผลิต คุณ